ขั้นตอนนี้นะครับ เราจะได้ผงทองแล้วนะครับ เพื่อพาไปเผา
ไม่ใช่
ยังไม่เผานะครับ ตกตะกอนทอง ทองจะจับรวมกับซิงค์นะครับ เราก็จะริน น้ำทองออกก่อนนะครับ แล้วก็จะเหลือผงซิงค์ ที่รวมตัวกับทอง นี่ยังแสบอยู่เลยนะครับเนี่ยโดนสารเคมี
เราเท
กัดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
น้ำสารละลายทอง
แต่ว่ามันก็ออกเต็มที่แล้วนะเฮียเนาะ
ออก
อืม
มันก็ออกเต็มที่แล้วนะ
เออ
ส่วนที่เป็นน้ำทิ้งนะครับเอาแต่ตะกอนที่ซิงค์ ผงสังกะสีไปจับทองเอาไว้ ก็คือรินน้ำใสๆทิ้งครับเหลือแต่ตะกอนที่เป็นผง
เห็นผงซิงค์ไหม ปกติซิงค์ตะกี้มันออกสีเทาเทาไม่ดำเข้ม เห็นไหม
เห็นตอนนี้ออกดำมาก
หมดแล้วยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ทีนี้ ที่หมดแล้วเนี่ย เราจะเทนี้กลับไปใหม่อีกรอบหนึ่ง
เพื่อ
เพื่อทดสอบว่าหมดแล้วยังเพื่อความมั่นใจ
กัดซิงค์ต่อ ก็ยังมีน้ำสีทองอยู่ วันนั้นยังมีอีก นั่นไงผงทองผงสังกะสีคนทอง
นี่ถ้าทำไม่ดีเราก็ต้องทิ้งทอง เห็นไหม
โอ้ยังมีตะกอนของ ทองอยู่ แล้วก็ล้างใส่
ถ้าทำไม่ดีก็เท่ากับทิ้งทองโดยเปล่าประโยชน์นะฮะ
เอาละ ดูที่
เทน้ำทิ้งในนี้ก่อน
ในน้ำนี้ยังมีทองอยู่ไหม
ยังมีทอง
อาจจะมีหลงเหลือ
น้ำนี้นะครับยัง
ก็ต้อง
เราต้องทำอีกรอบหนึ่ง
มีทอง
ก็คือเอาน้ำนี้มา
ทีนี้
ทำใหม่อีกรอบหนึ่ง
เพิ่มสารเคมีเข้าไป ใส่ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เข้าไป
ไฮโดรเจนตัวนี้นะครับที่ทำให้นิ้วเป็น อย่างนี้เลยนะฮะโดนกัด
โอ
10 ml
้
โดนกัด
นี่ถูกสารเคมีนะครับ
ตัว
โอ้ตี
อันตรายมากนะต้องใส่ถุงมือ
นี้ใช่ไหม
ต้องล้างให้ดีๆนะ
นะ มันต้องไปล้างอีก
ยังแสบไหม
ยังแสบแสบคันๆอยู่
มันจะตก
โอ้น่าจะล้างน้ำอุ่นนะ
มันกัดนะ
ต้องล้างน้ำอุ่น
เดี๋ยวต้องล้างน้ำอุ่นแล้ว
ไม่มันก็เหมือนน้ำยาล้างแผลนั้นไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เป็นน้ำยาล้างแผล
แต่ว่ามันเข้มข้นกว่าแค่นั้นเอง
มันจะกัดเนื้อเยื่อ
มันจะแสบมันจะกัด
นะครับใส่ไฮโดรเจนเข้าไปอีก
เพื่อเพิ่มปฏิกิริยาให้มัน แล้วก็กวน หลังจากนั้นก็ใส่โพแทสเซียม โดยปกติแล้วก็คือทีนี้เราจะต้องใส่ประมาณ80กรัม
เอาใหม่ เอา
รอบสอง
รอบสองน้ำตัวเดิมสารละลายตัวเดิมแต่เพิ่มสารเคมีลงไป ให้มันเข้มข้นขึ้น
80กรัมต่อน้ำ1ลิตรแต่รอบสองเราใส่แค่ประมาณ80กรัมใส่ให้หมดเลย แล้วก็กวน
เผื่อได้ทองเพิ่มนะครับเผื่อได้ทองเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวเราก็สิงทำตามขั้นตอนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ แต่ทำอีกหนึ่งรอบเพื่อว่าเผื่อจะได้ทองเพิ่ม
ใส่ผงซิงค์ ซ้ำๆอีกรอบทำเหมือนกับครั้งแรกครับ
ถ้าเปรียบเทียบก็คือหัวกะทิกับหางกะทินะครับแต่หางกะทิก็ยังมีประโยชน์ด้วย
ใส่ไหม เอาละ
เอาละใส่เลยไหม
ใส่เลย ตะกัว
รอบนี้ไม่มีฟองนะ
รอบเก็บหางเชื้อ จะปิดรอบสอง
บางทีมันมีหมดไปในนู้นแล้วแต่ว่านี่คือเก็บตก
เริ่มมีฟองเริ่มมีฟอง
อ๋อนี่ทองมันจะมาอยู่ในนี้
สมัยก่อนนี่เราต้องใช้วิธีการล่อทอง
ด้วยไฟฟ้า
ใช้ไฟฟ้า เดี๋ยวนี้ใช้เคมี
ได้เลยมั้ง
มีฟองแล้วเดี๋ยว มีฟอง ร้อนไหม
ร้อนเยอะเลย
โอ้ก็เป็นดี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 
มีร้อนร้อนแล้ว
ดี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 
ไม่ได้อัดใช่ไหม
แล้ว
ไม่กำลังจะบอกว่าจริงๆถ้าเกิดเราขายของมือสองพวกนี้ได้เยอะๆเราเอาไปซื้อทองเลยง่ายกว่าไง
<laughs>
จริง ว่าถ้าเกิดเราขายของพวกนี้ขอทางงานแล้วเราเอาตังค์กันไปซื้อทองกันดี
มันก็ดี
แต่เนี้ยก็ทำมันต้องทำให้เป็นสำคัญ
แต่ว่าตกลงว่าถ้าเราขายพวกนี้นะถูกเอาเปรียบเยอะเมนบอร์ดกิโลนึงตอนนี้300กว่าแล้วนะ
ไม่ใช่หรือว่าขายคอมพิวเตอร์มือสองอะไรอย่างเงี้ยได้ตังค์ไปซื้อทองมันดีกว่า
อ๋อใช่ เออ
ไม่ใช่ขายขยะ
เอาละเททิ้งเลย
ร้อน
โอ้นั่นน่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ร้อนใช่ไหม
ร้อนเลยแหละร้อนมากด้วย
เริ่มตะกอนแล้ว
เออ โอเคเทน้ำนี้ทิ้งมันในนี้เลย ตั้งบนนี้เลย เออ เดี๋ยวรอมันตกตะกอนแป๊บนึง
รอก่อน
เออต้องรอก่อนเลย
เออ
ซิงยังรออยู่เลยเนี่ย
ร้อย รอเรือ
น้ำใสเลยนะ
ร้อยตะกอนตกนิดนึงรอบนี้เปรียบเหมือนหางกะทิ
น้ำเริ่มใส
น้ำมันใสขึ้น แต่ตะกอนมันจะนอนอยู่ข้างล่างตกลงทองที่แท้จริงกับจับกับซิงค์ที่เป็นสังกะสี มันก็จะได้ สังกะสีกับทอง
เนี่ยน้ำไม่รั่วใช่ไหมข้างใต้มีน้ำอยู่
ไม่รู้ว่ามันเป็นรอยนั้นรอยเราเทแล้วอุก อย่าบอกว่าบีกเกอร์รั่ว
เฮ้ย
ไม่น่าจะเป็นไปได้
ไม่มีรั่ว มีแต่แตกเลยนี่ก็ แตกเลย ไม่รั่ว
ไปแล้วเดี๋ยว
นี่ของแกมีของโบราณบ้างไหมอ่ะเครื่องคิดเลขไอ้
ลงเว้ย
นี้ เครื่องพิมพ์ดีดนี่มีบ้างไหมเครื่องพิมพ์ดีด
ไอวิทย์ไม่ใช่มันมีอะไร
ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่ไง
มันปั้มแต่จักรยาน
ขายหมด อ๋อ เข้าใจว่ามันสะสมของโบราณด้วย
เออ ที่
เฮ้ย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  เกิน เรารินน้ำที่เป็นสารละลายทิ้ง เพื่อเอาตะกอนที่เราคาดว่ามีทองจับกับสังกะสีอยู่ เดี๋ยวมาดูกันรอบนี้
เยอะไปอะ
น้ำใสเลยนะ
แต่ก็ไม่ทิ้งน้ำนี้เก็บใส่แกลลอนไว้ทำอีกใช่ไหม
ไม่มีประโยชน์แล้ว
ไม่มีประโยชน์แล้วคือหมดแน่นอนแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว ดูว่ามันมีสีเป็นไงมั่ง สีอ่อนกว่าไหม
ตะกอนอยู่ตะกอนอยู่โอเค อ่อนกว่านะอ่อนกว่าเป็นซิงค์เลย
สีดำๆไม่เทา
เดี๋
สีเข้มกว่า
เดี๋ยวล้างกับน้ำเปล่า
ยว เราจะเทไปนู้นเพราะว่า เดี๋ยวเราจะกัดซิงค์ บนพิกเกอร์ใหญ่
ไอ้ที่ฉีดนี่คือน้ำเปล่าล้าง
น้ำเปล่า
เอาตะกอนซิงค์ ตะกอนสังกะสีกับทองคำ